โอ้โยให้สวัสดีทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่กับพีทคุง Channel นะครับวันนี้อยู่กับหมอหมาสองตัวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ส่งเสียงหน่อยเร็ว ส่งเสียงเร็วส่งเสียง
ฮัลโหล
เอ้ยไก่ดังๆหน่อยดิ
เบาเหรอเนี่ย
พี่ ใช่เบามาก เมื่อกี้ส่งเสียงเข้าไป
อัดจริงปะเนี่ย
อาจจริง
ไม่เชื่อ
โอ้ยพี่ เดี๋ยวพี่รอดูใน YouTube ก็ได้ค่ำคืนนี้เวลาตี 5
ตีห้า
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ตี 5หรอก มานะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับแขกรับเชิญคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชิดหรือที่แปลว่าขี้นั่นเอง
เอา <laughs>
<laughs> ชิดที่แปลว่าขี้แล้วก็เฟรมที่แปลว่าไฟ โอ้โหชื่อแต่ละคน ไอ้ชื่อเรามันแปลว่าอะไรวะไม่รู้ไปละ
แล้วชื่อแล้ว อยู่กับ หัวโพชื่อว่าพีท ที่แปลว่า
หัวโซนหัวโซน
ส้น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 เตนเตน
พี่นี่มันน่าส่วนตีนจริงๆ <laughs> นะวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปกับพี่แกกันเพราะว่าเหตุผลโง่ๆอย่างหนึ่งคืออยากออก YouTube แค่นั้นแหละ เราไปหาคนสัมภาษณ์เล่นกันดีกว่า นั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วคุณขี้ครับคุณขี้ <laughs> เรียกชื่อ คุณขี้ครับรู้สึกยังไงครับที่โดนเรียกชื่ออย่างนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วขี้มีไว้ทำอะไรครับ อ้าว
ไม่รู้อะ
เอาไว้ให้คุณกินหรือเปล่าครับ จะขุดทำไม ขี้มีไว้ให้ใครกินครับ พี่เฟรมหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่
พี่เฟรมได้ข่าวชอบกินขี้นี่
เอออร่อย
เมื่อกี้ ไปถามเจ้าพี่ไป ชิดอิดิลิเชียน ใช่ไหม ใช่ไหม ผมอัดได้สูงสุดแค่5 นาทีนะครับ เพราะว่าเครื่องเดี๋ยวมันจะอัพไม่ไหว
เออ 5 นาทีก็พอก่อนก็ได้เดี๋ยวส่งมาให้พี่ดูดิ
เซิร์ฟนี้นะครับมีความน่าเกลียดอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า 1 เราไม่สามารถที่จะล่า monster หรือทำอะไรในสิ่งของใดๆของตัวเองได้ 2 เราไม่สามารถที่จะฆ่า monster เพื่อเอาของของมันมา craft ของหรือทำอะไรได้ 3 ไม่เห็นจะมี monster สักตัวเลย 4 การขุดเหมืองในเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างไม่รู้
มีดิ
5 การที่ monster จะ spawn ได้นั้นเราต้องเสียเงินไปถึง400
มีเพชรไง
บาทกันเลยเพื่อซื้อมา
ไม่เขาปิดจุดเขาปิดกรง spawn แล้วไม่มีแล้ว
เฮ้ยมันมีของ skeleton อยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่ะก็สเกลไงอ่ะพี่หมายถึงซอมบี้นะ
ของสเกล มันเหลือน้อย
พี่หมายถึงซอมบี้นะ พี่หมายถึงซอมบี้นะ
ซอมบี้อะ ซอมบี้นั่นไม่รู้
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
โอเคใช่ไหมครับสวัสดีครับ